เขาบอกกด subscribe จะได้20,000 coin เลยได้ คูณ2 ticket ครับ ได้ไปได้รีบกดติดตาม มา ผมจะเป็นปีศาจบ้าง
เออแกไปแกะฝาหม้อเป็นไหม
ผม
เอามาล้างไง
จะเป็นปีศาจจังเลย
ฝาหม้ออะไร
ฝาหม้อข้าวไง
เดี๋ยวกลับมาทุกคน
ฮะ
แกะไม่เป็น
กลับมาแล้วมาพร้อมกับอุปกรณ์พิเศษ ใครมันนะแอบกดเนี่ย อุ้ยเพื่อนมือเท่มากเว้ย ทุกคนมีการ์ดแพ็คเหมือนกันหมด ไม่รู้พวกเขาถือซะเท่เชีย เสียงนี่คือโปรเจกต์ New Time ชื่อแรกก็เลี่ยงลิขสิทธิ์และ ชื่อแรกไม่ได้เลี่ยงลิขสิทธิ์แต่ชื่อ New Time มาสิ
เฮ้ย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 ตีนตีน
ต้องหาที่เล่นที่อื่น ที่ไหนได้บ้าง นั่งหมอนได้ด้านหลังหมอนได้ไหม ตัดขาทิ้ง
ฮะ
ทุกคน มาดูกันอันนี้ทดสอบความจำ
ใจสติไม่ค่อยดี
อุ้ยเพื่อนอย่าสิ โอเค ตัวสุดท้าย
แต่งตัวสวยๆเลย
โน้ตเปียโนเปียโนซอรัสโอ้ย มาถึงก็ยากเลย ตึง ตึง เฮ้ยตึง ตึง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  ตึง เย้ part อันแรกเอามา ที่ใส่ part ที่ใส่ part อ่ะนี่ เว้ย ฮักกี้วักกี้ ฮักกี้วักกี้ โอ้ นั่นมันฮักกี้วักกี้ guys จาก chapter ที่หนึ่ง และรูปที่เป็นตัวประกอบเป็นคนที่เราเจอ ผมไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าฮักกี้วักกี้ ที่ใน chapter ใน เวอร์ชันประกอบใน Roblox จะเท่ได้ขนาดนี้โอ้โหทำ detail เหมือนมาก อย่าว้าย มีทำอะไรกันไปเสียเลยฮักกี้อย่าฮักกี้ ฮักกี้อย่า โอ้โหแล้วมี ปล่อยลูก ฮักกี้ ได้โปรดฉันขอโทษที่ทำนายตกเหวแต่ได้โปรดได้โปรด จ้าขอบใจได้ปล่อยฮักกี้โอ้ เอาเลยเอาเลยเอาไปใส่ เอาไปใส่ในตู้ part แล้ว เฮ้ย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  ตะกี้นี่ฮักกี้วักกี้ดุมาก ตรงนี้ยังไม่มีใครได้ part หรือเปล่าโอ้โหโดนได้ไปแล้ว ฝาตรงนี้เปิดอัตโนมัติแล้ว โอเค สามารถสับ ปิดลงมาได้ ฮักกี้วักกี้ It's so funny guys. It's so funny. มาเลยเพื่อนๆ <laughs> มาช่วยกัน เพื่อนอย่าบังสิโอ๊ย นายจะทำพวกเราตายกันหมดนะเพื่อน นั่นไง นั่นไงก็บอกเลยอย่ามาวิ่งเบียด เอ้ยอย่ามาเบียด ตั้งใจดูอยู่เนี่ย โอ๊ย โอ๊ย Stop Stop ฮักกี้มีอะไรผมเปล่าครับ <laughs> คือขออนุญาตคุยนะ ไปมีเรื่องอะไรกันก่อนที่มาเจอกันหรือเปล่าดิพวก จะรู้สึกว่าไม่เห็นจำได้เลยว่ามีไปหาเรื่องนายตอนไหนอะ ตอนนี้ฉันรู้สึกเบื่อแล้วปล่อยฉันทีได้ไหม คือไม่รู้หรอกว่า player มันกิ้งหนีได้ เห็นไหมเพราะนายเลยไอ้นุบ นี่นุบ เรารอรับพัดอย่างเดียว โอเค เราใส่ตู้พัดตรงนี้ สีละ ตรงนี้ต้อง เข้ามาตรงนี้มืดโคตรเลยต้องปิดลงมา ครับ ตรงนี้นี่มืดสนิทเลย ตรงเนี้ยมีที่เราวิ่งเล่นเยอะเลย โอ้มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เอามือแปะ โอ้โอ เร็วเข้าเราต้องรีบสานต่อภารกิจเพื่อน ด้วยการ กดปุ่ม กดปุ่ม โอ้โอ โอ้โอ ช่วยแล้วเพื่อน สกิปปี้จะมาช่วยแล้วจะมาฮิวแล้ว โอเคหรือเปล่าเพื่อน โอ้โห เสี่ยงตายสุดๆเลยเรา โอ้โหตีน้อยตรงนี้โอเค yes เกมนี้บอกเลยว่า <laughs> ตื่นเต้นมาก โอ้
500
ดีสินะเกมที่ได้ข่าวว่ายัก
ที่ว่า500
เบียดตลอดเลยนี่เพื่อน โอ้ กำอีก ทุกคนมันมีปัญหาอย่างหนึ่งพอเก็บของทีไร
ที่ยะลาไม่ได้สักเม็ดเลย
มันมักจะไม่ตรง โอเค อ่ะ เพื่อนทำเองเลย ไม่เล่นละอันนี้
เมื่อวานไปยังขำๆเลย
ฮะ
ตอนนี้
ไม่มีคนเลย
เหลืออีกตั้ง2 part แน่
นั่งอยู่ที่ร้าง
เนี่ยเพื่อนๆ ตัดมาตอนที
โอ้ย่
เรามาดูเพื่อนทำ
แล้วนะเว้ย
quest เราไม่กดดันเพื่อนฮะ ดีนะมันเปิดมันไม่ได้ เราจะไม่กดดันเพื่อนฮะ เจ้ ดีมากดีมากดีมาก เก็บมา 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 หักยา คุ้มกันเองฉันจะปกป้องนาย นุ่มเอาแล้ว เอาแล้วเร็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 วนายต้องจัดการ นายต้องปิดเรื่องนี้ด้วยตัวนายเอง เร็วเข้า เข้าตู้สาวเราใส่ part อยู่ตรงหน้า ดีเด้ดีเด้ โอ้ต้องไปดึง นู่นนู่นนู่นเพื่อนมาช่วยแล้ว โอ้ยข้าหนูไม่ไหวต้องดับเบิล just เสร็จหรือยัง ฮึบ โอเค ได้หรือยังได้หรือยังโอ้โหมี quest ตรงนั้นอีก โอเคสแกน โอ้โนมันมืดมันมืด ทีนี้ก็ไปขึ้นรถไฟ โอ้โอ้มาแล้วมันมาแล้วมาแล้วรถไฟมาแล้วแล้วเข้าทุกคนขึ้นรถไฟ เย้ ออกจากที่นี่ได้แล้วลาก่อน เจอปืน
โอ้ใช่ อันนี้เหมือน
ยอดเลย